นางสาวพรยอมรับมีชู้จริง และเปิดใจว่า
คีย์การ์ดมันหายออกจากรถพรไป พรไม่ได้ทำ
เดี๋ยวนักข่าวถามนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวใจเย็น
ขอโทษ ขอโทษเพื่อนๆขอโทษญาติพี่น้องใหม่ทุกคน แล้วก็ มันเป็นความที่แบบ ประพฤติไม่ดีอะค่ะหนูเป็นประพฤติไม่ดีจริงๆหนูยอมรับในเรื่องชู้สาว
เปิดโลกหลายใบของนางสาวพร คนแรกนายใหม่ ซึ่งเป็นสามี คบหากันได้17 ปี นางสาวพรมีลูกติดมาด้วย1 คน อายุราว10 กว่าปี แต่นางสาวพรเป็นแฟนคนแรกของนายใหม่ ซึ่งทำให้นายใหม่ รักนางสาวพรมาก มาต่อกันที่ชูรักคนที่1เป็นเพื่อนชายคนสนิทที่บริษัท และคนที่2นายเอหรือนายเอกชัย ทั้งสองคบกันได้ 3-4 เดือน นางสาวพรเข้าไปจีบนายเอก่อน take care ดูแลทุกอย่างจนได้คบหากัน นายเอเปิดใจว่า นางสาวพรไม่ได้สวย แต่เป็นคนปากหวาน พูดจาเพราะ ขี้อ้อน จึงทำให้ผู้ชายหลายคนหลง นายเอยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสาวพรที่บ้านนายใหม่ก่อนพบศพนายใหม่ และชูรักคนที่3นายกิจ ชูรักและฆาตกรอุ้มฆ่านายใหม่ ทั้งสองแอบพบกันที่ทำงานประมาณ1 เดือนถึง2 เดือน โดยที่ทั้งคู่คบหากันแบบเปิดเผยในที่ทำงานแบบไม่อายใคร ทั้งคู่เรียกกันผัวเมียแบบเต็มปาก แต่ทั้งสองได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง นายกิจเข้าออกบ้านนางสาวพรที่อยู่กับนายไหมเป็นว่าเล่น ไม่เกรงกลัวและละอายใจแต่อย่างใด บทสรุปของนางสาวพรจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันต่อ